สวัสดีครับตอนเช้านะครับ ที่เกาะสีชังนะ ตอนนี้6 โมงไม่ใช่ ก็อีกประมาณ6 นาทีนะครับ6 โมงนะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่จะขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง นะครับของที่พักของผมนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของทิศตะวัน ตกนะครับซึ่งเมื่อวานผมก็นั่งทานข้าวตรงนี้แล้วก็ดู พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้มันจะเฉียงไปทางนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยสวยเหมือนกันแล้วก็เมื่อคืน ก็มานั่งดู <laughs> จะดูดาวแต่ก็ไม่มีดาวแต่ลมเย็นดีนะครับ นี่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผม จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวฝั่งนู้นนะครับเป็นวัดต่างๆนะครับ
ไหนอะไม่ได้ตัดแต่ไฟ
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้6:06นะ เช้าหน่อยนะครับก็คือเดี๋ยวจะออกไปทริปเล็กๆสัก2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมาทาน อาหารเช้าที่พักนะครับ เขามีแบบที่ เป็นมอเตอร์ตรงนี้
อืม เครื่องใครเครื่องมันไหม
อาจจะ
หรือว่าใช้ร่วมกัน
มีรางสำหรับขนของนะเขาก็ฉลาดนะ
อืม แบบชาวบ้าน
ชาวบ้านทำกันเองนะ นี่เป็นที่จอดรถนะครับก็จะมีส่วนตัวของเยลโล่ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ผมจอดตรงนี้ จอดรวมกัน นี่เป็นทางที่ออกนะครับ
เบอร์46
46 นี่จะมีท่าเรือบนด้วยท่าเรือ ที่เห็นเหมือนจะมี
ถ้าเทียบเรือถ้าใครมาไหว้พระก็จะขึ้นท่านี้
ใช่ช่วงตรุษจีนเขาบอก ไปวะ
ขึ้นไปเลย
แต่เขาว่าตรงนี้
หรือจอดตรงไหนเออไหว้ตรงนี้ก็ได้
ขอโทษทีไม่ได้ดูรถหลัง สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เกาะสีชังนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปบนดกก่อนบนสุดมา
เออ
บนสุดแล้วค่อยไล่ลงมากันนะครับผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นข้างบนกัน ตรงนี้ก็จะมีรถล้างด้วย แต่จริงๆมันก็ไม่ไกลนะ นี่ก็เริ่มวิวสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว้าว ดูวิวซะก่อน ว้าวดูวิวตรงนี้ก่อนนะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้น ใช่หรือเปล่า แต่พอดีตอนนี้น่าจะมาเช้าไปประมาณ 6:30 อ่ะเขาไม่มีคนเลยอ่ะก็เลยยังไม่กล้า เข้าไปนะครับเนี่ยรอเหมือนรอเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่เฝ้าศาลมาก่อนดีกว่านะครับถึงจะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเหมือนจุดชมวิวตรงนี้ก่อน ก็จะเห็น ฝั่งด้านหน้าของเกาะสีชังนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีเรือลำหนึ่งเนี่ยออกจากเกาะแล้วเนาะเหมือนจะเป็นขากลับ เมื่อวานผม มานะครับขึ้นเรือที่ฝั่งเนี่ยเป็นท่ากลางนะครับก็คือท่าอันนี้ ท่าบนใช่ป่ะ ท่ากลางแล้วก็ท่าล่างอยู่อันเล็กๆกันนั้นส่วนประภาคารตรงนั้นไม่ใช่ท่าเรือที่แล่นเรือนะครับ ฝั่ง นู้นคือทิศตะวันออกนะครับที่พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้เห็นเหมือนเป็นแสงอาทิตย์ ส่องลงมาเฉยๆนะฮะพระอาทิตย์น่าจะขึ้นไปเรียบร้อยแล้วฮะอยู่หลังก้อนเมฆนะครับ แต่แปลกนะไม่เคยเห็นแบบนี้นะพระอาทิตย์ตกไม่ใช่แสงอะตกลงทะเลเนาะ
อืม เมฆมันบังไง
ส่วนตรงนี้ที่เห็นก็คือเกาะขามใหญ่นะครับคือตอนขามา เขาจะแวะรับส่งผู้โดยสาร ที่ไปอยู่บนเกาะนะครับแต่ไม่รู้ขากลับวันนี้เขาจะไปแวะก่อนหรือเปล่า
ใช่ป่ะคือท่าบนใช่ป่ะ
น่ะ อันนี้ท่าบนที่เวลา
ท่ากลางคือเราเดินยาวเหมือนกันนะน่ะ
ใช่ ท่ากลางยาวมากเลยนะ
เออ
แบบโลหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ย
ท่ากลางยาวมาก
ยาว ฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูด้าน ที่เป็นด้านหน้าของวัดทางขึ้นนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นภูเขา เป็นลานน้อยๆนะเนี่ยไม่น้อยนะใหญ่เหมือนกันนะก็จะเห็นทะเลอีกฝั่งหนึ่ง ด้านหลังเกาะสีชังด้วยนะครับ ให้ถอดรองเท้านะครับ ผมขออนุญาตนะครับ นี่เรากำลังจะเดินเข้าถ้ำกันนะครับ ต้องก้มต่ำนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือต้องก้มลงมานะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะครับเป็นถ้ำเลย ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับ โอ้ ผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำอีกแล้ว ที่นี่กิ้งกือเยอะอะเมื่อกี้เกือบเหยียบ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโพรง ด้วยนะครับของถ้ำนะ ตรงนี้ก็จะมีอีกทางหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นป้ายชื่อนะครับ เขาเขียน โหแปะตามข้างบนถ้ำเต็มเลยอะ แดดเริ่มร้อนแล้วนะ
ทำไมเขาทำลงอย่างนี้ล่ะ
มันลงแบบช้าๆแบบ ร้อนแล้ว จอดตรงนี้พอดี